สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ วันนี้นะคะครูดาวจะมาชวนพวกเรามาดูคลิปวิดีโอวิชาคณิตศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องการบวกการลบจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสนนะคะ โดยในวันนี้เราจะมาดูคลิปในส่วนของการวิเคราะห์และแก้โจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบอย่างง่ายกันก่อนนะคะ คลิปนี้จัดทำโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือที่เรารู้จักกันในนามของสสวทนั่นเองค่ะ ก่อนเริ่มดูคลิปนะคะ คุณครูแนะนำให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ทั้งใบงาน สมุด หนังสือเรียน ดินสอหรือปากกาค่ะ ยางลบแล้วก็ไม้บรรทัดด้วยนะคะ แล้วเมื่อชมคลิปเสร็จนะคะ อย่าลืมทำใบงาน แล้วก็ส่งตามกำหนดที่เราคุยกันไว้ด้วยนะคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันในตอนต่อไปแล้วนะคะ กับเรื่องการวิเคราะห์และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่โจทย์ปัญหาแรกเลยนะคะ คุณลุงซื้อจักรยานราคา สามพัน บาท แล้วก็ซื้อจักรยานยนต์ในราคา ห้าหมื่น บาทค่ะ คุณลุงจะจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท จะจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ อย่างแรกสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ก็คือ โจทย์นี้ถามหาอะไรคะ ถามหาคุณลุงจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทค่ะ แล้วโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างคะ ไปดูกัน โจทย์บอกเรามาว่า คุณลุงซื้อจักรยานค่ะ สามพัน บาท แล้วก็ซื้อจักรยานยนต์ค่ะ ห้าหมื่น บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ แล้วเราจะหาคำตอบของโจทย์ปัญหานี้ได้ยังไงคะ อย่างแรกเราทราบว่าจักรยานราคา สามพัน บาท ส่วนจักรยานยนต์ราคา ห้าหมื่น บาท ถ้าซื้อสองอย่างเราก็ต้องนำราคาสองสิ่งนี้มาทำอะไรคะ นำมารวมกันนะคะนำมารวมกัน ก็ใช้วิธีการบวกค่ะ นำ สามพัน มาบวกกับ ห้าหมื่น นั่นเองนะคะ จึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบได้ดังนี้ค่ะ สามพัน บวก ห้าหมื่น เท่ากับเท่าไหร่ จะได้ สามพัน บวก ห้าหมื่น เท่ากับ ห้าหมื่นสามพัน ค่ะ คุณลุงจ่ายเงินทั้งหมด ห้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะ ข้อต่อไปคืออะไรนะ อ๋อ ใบบัวค่ะ ใบบัวมีเงินอยู่ สามพัน บาท แล้วคุณแม่ก็ให้มาอีกจำนวนหนึ่งค่ะ เท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ใบบัวก็นำเงินที่มีอยู่กับเงินที่คุณแม่ให้ รวมกันแล้วก็นำไปฝากธนาคารค่ะ ใบบัวนำเงินไปฝากธนาคารทั้งสิ้น ห้าพัน บาท อยากทราบว่าคุณแม่ให้เงินใบบัวมากี่บาทคะ เราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบกันค่ะ สามพัน คือเงินที่ใบบัวมีนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมคือเงินที่คุณแม่ให้มาจำนวนหนึ่งค่ะ เมื่อรวมกันแล้ว ได้เป็นเงิน ห้าพัน เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เราจะหาคำตอบกันได้ยังไงนะ ใบบัวมีเงิน สามพัน รวมกับเงินที่คุณแม่ให้มา รวมแล้วมี ห้าพัน บาทค่ะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบได้ว่า จากประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่านี้ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ในการบวกและการลบเพื่อหาคำตอบนะคะ ใบบัวมีเงิน สามพัน คุณแม่ให้มาอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวไม่ทราบค่า ใบบัวนำเงินที่มีอยู่และเงินที่คุณแม่ให้ไปฝากธนาคาร ห้าพัน บาท คุณแม่ให้เงินใบบัวมาเท่าไหร่นะ เราก็จะตรวจสอบคำตอบกันนะคะ จะได้ว่าใบบัวมีเงินอยู่ สามพัน รวมกับเงินที่คุณแม่ให้มาอีก สองพัน รวมแล้วนำไปฝากธนาคาร ห้าพัน ถูกต้องค่ะ โจทย์ข้อต่อไปของเรานะคะ รถเก๋งราคา แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท รถสปอร์ตราคา หนึ่งล้านสองแสนแปดร้อย บาท อยากทราบว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเก๋งอยู่กี่บาท อย่างแรกโจทย์ถามหาอะไรคะ ถามหาว่ารถสปอร์ตราคาแพงกว่ารถเก๋งอยู่กี่บาท โจทย์บอกอะไรมาบ้างเอ่ย รถเก๋งราคา แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท รถสปอร์ตราคา หนึ่งล้านสองแสนแปดร้อย บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ เราจะหาคำตอบกันได้ยังไง นี่คือราคาของรถสปอร์ตนะคะ นี่คือราคาของรถเก๋งค่ะ จะเห็นว่ารถสปอร์ตมีราคาแพงกว่า นี่คือส่วนต่างของสิ่งที่แพงกว่านะคะ ดังนั้นเราจึงแก้ปัญหานี้ด้วยการลบค่ะ ได้ว่า หนึ่งล้านสองแสนแปดร้อย ลบด้วย แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน จะได้ สามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย เรามาตรวจคำตอบกันดีกว่าค่ะ นำราคารถเก๋งบวกเข้ากับจำนวนที่แพงกว่า จะได้ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บวกด้วย สามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย เท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนแปดร้อย ซึ่งเท่ากับราคารถสปอร์ตพอดีเลยค่ะ แสดงว่าการหาคำตอบของเรานั้นถูกต้องนะคะ รถเก๋งราคา แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท รถสปอร์ตราคา หนึ่งล้านสองแสนแปดร้อย บาท อยากทราบว่ารถสปอร์ตแพงกว่ารถเก๋งอยู่กี่บาท นำราคารถสปอร์ตลบด้วยราคารถเก๋ง จะได้จำนวนเงินที่รถสปอร์ตราคาแพงกว่ารถเก๋งอยู่ สามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ แม่ค้ามีไข่ไก่อยู่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฟอง แต่เมื่อขายไปแล้วค่ะ ยังเหลืออยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ฟอง เอ แม่ค้าขายไข่ไปกี่ฟองคะ ไข่ไก่ทั้งหมดนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ฟอง ครูแทนมันด้วยแถบสีเหลืองนี้นะคะ ต่อมาค่ะ แม่ค้าก็ขายไปส่วนหนึ่งค่ะ ขายไปเท่าไหร่ไม่ทราบนะคะ แต่ทราบว่ายังเหลืออยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ฟอง แม่ค้าขายไข่ไปกี่ฟองกันนะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย คือไข่ไก่ทั้งหมดนะคะ ลบด้วยส่วนที่ขายไปที่เรายังไม่ทราบค่ะ จะเท่ากับที่ยังเหลืออยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ฟองค่ะ แม่ค้ามีไข่ไก่ สองแสนแป หมื่นเก้าพันห้าร้อย ฟอง เมื่อขายไข่ไปแล้ว ยังเหลือไข่ไก่อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ฟอง แม่ค้าขายไข่ไก่ไปกี่ฟอง เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลบด้วยจำนวนใดจะเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ เมื่อใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบใหม่ ได้ว่า จำนวนใดนั้นเท่ากับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลบด้วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ เด็กๆยังจำวิธีการนี้ได้ใช่ไหมคะ จากประโยคสัญลักษณ์ด้านบน สองแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย เป็นส่วนรวม จำนวนไม่ทราบค่า และผลของการลบเป็นส่วนย่อย ถ้าเราจะหาส่วนย่อยส่วนหนึ่ง เราก็ต้อง นำส่วนรวมลบด้วยส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งนะคะ ได้ผลว่าจำนวนนั้นเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ แสดงว่าแม่ค้าขายไข่ได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ฟองค่ะ เราลองมาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่มีกระดาษและดินสออยู่ใกล้มือ นักเรียนอาจหยุดคลิปของครูไว้ก่อน แล้วลองคิดคำนวณสองข้อนี้ดูนะคะ เริ่มจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และคิดหาคำตอบค่ะ เมื่อนักเรียนคิดเสร็จแล้ว จึงค่อยเปิดคลิปของครูต่อนะคะ เราไปดูเฉลยในข้อนี้กันค่ะ ตอนเช้าสมชายขายมะนาวได้ หกหมื่นห้าพันสองร้อยสิบห้า ลัง ตกเย็นขายมะนาวได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ลัง สมชายขายมะนาวได้ทั้งหมดกี่ลัง ข้อนี้นะคะ เรานำจำนวนที่ขายได้ในช่วงเช้า มารวมกับจำนวนที่ขายได้ในช่วงเย็นก็จะได้ผลรวมทั้งหมดค่ะ หกหมื่นห้าพันสองร้อยสิบห้า บวกกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน จะเท่ากับจำนวนใด เท่ากับ แปดหมื่นสามพันสองร้อยสิบห้า คำตอบก็คือ สมชายขายมะนาวได้ แปดหมื่นสาม พันสองร้อยสิบห้า ลัง เด็กๆคิดคำนวณคำตอบกันได้ถูกต้องไหมคะ โจทย์ข้อต่อไป ต้นกล้ามีเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบหก บาท ขุนมีเงิน แปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขุนต้องเก็บเงินอีกเท่าใด จึงจะมีเงินเท่ากับต้นกล้า ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนกันนะคะ เราจึงสามารถหาคำตอบได้โดย นำเงินของต้นกล้า ลบด้วยเงินของขุนค่ะ ได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบหก ลบด้วย แปดพันหกร้อยห้าสิบ ได้ผลลบว่า สี่พันแปดร้อยหกสิบหก คำตอบของเราก็คือ ขุนต้องเก็บเงินอีก สี่พันแปดร้อยหกสิบหก บาท จึงจะมีเงินเท่ากับต้นกล้าค่ะ สรุปบทเรียนของเราในวันนี้กันค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวก และการลบทำได้ด้วยการอ่านทำความเข้าใจโจทย์ วางแผนแก้ปัญหา เขียนประโยคสัญลักษณ์ ดำเนินการหาคำตอบ และอย่าลืมตรวจสอบคำตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ